สตาร์ทมอเตอร์ทำงาน กระแสเกิน Overload ตัดการทำงาน สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อวงจรสตาร์ทมอเตอร์โดยตรง Direct On Line ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เบรกเกอร์ main Magnetic Contactor Overload Relay Push Button Stop และ Push Button Start นะครับ ต่อไปเรามาต่อวงจรใช้งานกันเลยนะครับ สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ main ก็จะมาเข้า Overload Relay หน้า Contact NC หมายเลข 95 นะครับ ออกจาก Overload หมายเลข 96 หน้า Contact NC ก็จะมาเข้า Push Button Stop ออกจาก Push Button Stop หน้า Contact NC ก็จะมาเข้า Push Button Start หน้า Contact NO นะครับ ออกจาก Push Button Start หน้า Contact NO ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic A1 Push Button Stop นะครับจะเป็นหน้า Contact NC Push Button Start นะครับจะเป็นหน้า Contact NO ต่อไปนะครับเราจะมาต่อสาย neutral ให้กับคอยของ Magnetic กันก่อนนะครับ สาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ main ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic A2 ต่อไปนะครับเราอยากจะให้ Magnetic ค้างสถานะการทำงานเมื่อเรากด Push Button Start นะครับ เราจะเอาหน้า Contact NO หมายเลข 13 และหมายเลข 14 มาต่อคร่อม Push Button Start เพื่อจะให้ Magnetic ค้างสถานะการทำงานเมื่อเรากด Push Button Start นะครับ หมายเลข 13 ก็จะมาเข้าด้านบนของ Push Button Start หมายเลข 14 ก็จะเข้าด้านล่างของ Push Button Start นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาต่อวงจรกำลังกัน สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ main ก็จะมาเข้าหน้า contact หลักของ Magnetic L1 สาย neutral ออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ main ก็จะมาเข้าหน้า contact หลักของ Magnetic L3 เข้าด้านบนของหน้า contact หลักของ Magnetic ออกจากหน้า contact หลักของ Magnetic ก็จะมาเข้า Overload ออกจาก Overload ก็จะมาเข้ามอเตอร์นะครับ T1 ก็จะมาเข้าสายลายของมอเตอร์ T3 ก็จะมาเข้าสาย neutral ของมอเตอร์นะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On breaker main กด Push Button Start มอเตอร์ก็จะทำงาน หยุดการทำงานของมอเตอร์โดยการกด Push Button Stop Start หากมีกระแสเกินในตัวมอเตอร์ Overload ก็จะตัดการทำงาน มอเตอร์หยุดทำงาน เมื่อเรากด Push Button Start นะครับ ก็จะไม่สามารถสตาร์ทมอเตอร์ได้ เราก็ต้องหาสาเหตุนะครับว่า Overload ตัดการทำงานเนื่องจากกระแสเกินในตัวมอเตอร์ เกิดจากอะไรนะครับ เมื่อเราหาสาเหตุเจอแล้วนะครับ กดปุ่ม Reset ที่ตัว Overload กด Push Button Start มอเตอร์ก็จะทำงาน หยุดการทำงานของมอเตอร์โดยการกด Push Button Stop